ผมจะทำให้คุณหญิงเห็นได้ ว่าความสุขที่แท้จริงเป็นยังไง
อเล็กซ์ เรนเดล สวมบทร้ายมีอาการทางจิต ประชันนักแสดงรุ่นพี่ น้ำฝนสวงสุดาในบทแม่ ในละครดราม่าเข้มข้น สามี
โหสามีเนี่ยนะคะเรียกว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเข้มข้นมากๆเลยทีเดียวนะคะยิ่งใครได้ดูเมื่อคืนนี้ด้วยเนี่ยนะคะ
ครับ แหม เชือดเฉือนกันบนโต๊ะอาหารใช่ไหม
ค่ะคือเรียกว่านอกจากว่าจะสนุกสนานเราก็ยังได้ข้อคิดคติอะไรดีๆจากเรื่องนี้เยอะเลยทีเดียวนะคะคุณจอวันนี้เราก็เลยเชิญคุณลินดาแล้วก็คุณรามนะคะมาพูดคุยกันสวัสดี
อืม ครับ
สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
หวังว่าเขา
ครับ
สวัสดีค่ะ
คงไม่มาหาเรื่องเรานะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
เราไม่ได้อยู่กับเจ้าสัวเขาคงไม่มาหาเรื่อง ค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคุณน้ำฝนอเล็กซ์คะเข้าใจว่าคงจะได้รับความชื่นชมชอบกันมากเลยทีเดียวแต่ว่าโดยส่วนตัวเองแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม ๆ
ค่ะ ก็สำหรับตัวฝนเนี่ยก็จะมีคนบอกว่า เอ้ย ทำไมในนั้นดูร้ายมาก ทำไมเป็นคุณแม่แบบนี้
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วรามไม่มาด้วยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย เห็นเราก็ต้องเห็นลูก
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับ
เราก็เลยบอกว่าเราส่งลูกไปเฝ้าอยู่กับเจ้าสัวค่ะ
อเล็กซ์นี่คนคนเขาจะตอนนี้นี่คืออเล็กซ์เป็นคนเลวหรือว่าอเล็กซ์เป็นโรคจิตหรือว่าเพราะแม่อะไรอย่างเงี้ยคนเขาคาดคิดบทบาท
ครับ ครับ รามครับรามครับอเล็กไม่ได้เป็นนะไม่ได้เป็นอะไรทั้งสิ้น
อ๋ออะไรไม่ได้เป็นเอารามเอารามรามเอ
<laughs> ครับผมก็จริง
อ
ๆ แล้วมันคือผมว่ามันผมที่ที่ผมมองคือเป็นเป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบเหมือนถูกปลูกฝังจากคุณแม่ในทางที่ผิด แล้วคือเด็กคนหนึ่งคือสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องการความรักครับ ความรักจากพี่น้องแล้วเราไปอยู่ในบ้านของคนที่แบบแม่แม่พ่อแม่เดียวกัน
ครับ
แล้วเราเป็นเป็นเหมือนตัวตัวอีกตัวหนึ่งเข้าไปอยู่ในบ้านยังไงมันก็
อืม
อืม
โดยความที่เราแสดงเอ่อความรักออกไม่ค่อยเป็น มันก็เลยเหมือนไปป่วนเขาอยากได้ความสนใจจากเขา
ครับ
และด้วยความที่มีโลกเป็นของตัวเอง และในจุดที่เราอยากได้ความรักมากที่สุดแม่ก็ส่งไปอยู่เมืองนอก
อืม อืม
อืม
มันก็เลยเป็นเป็นจุดที่มีปมของของตัวละครตัวเนี้ยครับ
อืม ครับ
อืมค่ะแล้วคุณน้ำฝนนี่ไปเรียกว่าเรียนรู้ทักษะการแสดงอะไรเพิ่มเติมไหมคะเพื่อที่จะมารับบทอย่างเงี้ยค่ะบทลินดาเนี่ย
อืม ก็คือต้องบอกก่อนเลยว่าบทนี้เป็นบทที่ค่อนข้างท้าทายนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าโดยปกติของของแม่เราเราเราก็ไม่ค่อยได้เล่นบทร้ายที่แบบลูกมีปัญหาอะไรแบบนี้
อืม
พอรู้ว่าโจทย์เป็นน้องอเล็กซ์เราก็ดีใจอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ก็อยากบอกน้องเสมอบอกว่าเอ้ยพี่มีสต็อกของหนูตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อืม
แล้วเราก็รับรู้ได้ว่าเออเวลาที่เราเข้าฉากกันน้องเขาก็มาเต็มที่ แล้วสำหรับตัวของฝนเองเนี่ยก็จะมองว่าตัวของลินดากับราม เราไม่เคยคิดว่าลูกเราเป็นอะไร
อืม
อ๋อ
ลูกของเราปกติ
อืม
สามารถทำอะไรได้ทุกอย่าง
ครับ
เพราะฉะนั้นลูกเราก็สามารถเป็นผู้บริหารได้เราไม่เคยมองว่าสิ่งที่เราทำคือผิด
อืม ค่ะ
ครับ
เพราะว่าถ้าผิดเราเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำมัน แต่เราคือเหมือนเอาตัวเราเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาล
อืม
เออ
ปัญหาของเราใหญ่สุด
อืม
ลูกของเราสามารถทำอะไรได้เท่าเทียมกับราบ
อื
ครับ
ม
นั่นคือโจทย์โจทย์ของเรา
ค่ะ
ที่เรารู้สึกอย่างนั้น
อืมๆ
เออ
เพราะ
ครับ
งั้นเราต้อง keep
ฉะนั้นเจ้าสัวต้องรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเราต้อง keep character นี้ไว้แล้วเราทุกข์ยังไงเราต้องบอกให้ลูกเนี่ยช่วยแม่ไป
อืม
ครับผม
จัดการ
ครับ
ค่ะ
โอ้อย่างนี้ในขณะเดียวกันตัวอเล็กซ์เองเนี่ยก็จะ
ครับ
ครับ
ต้องแบบเล่นหลายบทบาทมีหลายมิติมากนะ
ครับผม
ครับ
อืม
แล้วแบบ คือของอย่างผมกับพี่ฝนเวลามาเข้าฉากคือจะเจอกันเยอะๆ
เออ
คือในที่ตัดออกมามันอาจจะแบบแบ่งๆกันในละครใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ครับแต่ว่าเวลาวันที่ถ่ายคือเราจะเจอกันทั้งวันแบบอัดไปเลยทุกซีน
อืม มันเป็นฉาก
เออ
ทุกซีน
อืมอืม
ซึ่งมันก็เหนื่อยแล้วก็แต่ก็มันก็สนุกในเวลาเดียวกันครับ
ค่ะ
ฮะ
อืม
คือต่างคนต่างมันไม่ได้มีเวลาที่เราจะมาพักเป็นตัวของตัวเองเลยครับมันคือคีปอยู่ตลอดเวลา
อืมอืมอืม ครับครับ
มันก็เลยช่วยช่วยเสริมอยู่อยู่
ค่ะ
อย่างอย่างหนึ่ง
ตลอดครับ
อืม
ที่ต้องชมอเล็กซ์เลยนะฮะไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะคิดเห็นเหมือนผมไหมแววตาที่แสดงเนี่ย
ค่ะ เออ
ถึงแม้มันจะเป็นบทอารมณ์ดีอารมณ์เสียแต่แววตานี่มันสื่อมากคือเป็นแววตาที่มีปัญหาจริงๆ
ค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
อเล็กซ์ไปฝึกแววตานี้จาก
ผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีปัญหาจาก
ไหนครับ
อืม
ไหน
อันนี้ต้องพูดจริงมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะ
ก็ผม ครับผมผมว่ามันมันเป็นการเอ่อเรียนรู้ตัวละครนะครับคือเราเรา research มาด้วยครับตอนแรกว่าเป็นยังไงแล้วเราก็รู้จักเอ่อความสัมพันธ์กับคุณแม่จากพี่ๆในบ้านจากป๊าป๊าจากจากทุกๆคนแล้วพอเวลาเราอยู่ในซีนมันมันมันจะเข้าใจว่าเรากำลังทำอะไรอยู่แล้วมันมันมันเรา
ค่ะ อืม
อืม
รู้สึกว่าเราเราเป็น
เออ
อะไรอีกสักอย่างนะครับ
อื
ค่ะอันนี้คือ
มันเลยแบบ
ม
มันไปได้เรื่อยๆครับ
คือ เราต้องไปศึกษาโรคไบโพล่าใช่ไหมคะมันเป็นลักษณะอาการแบบนี้เลยเหรอคะ
ครับ ครับผม คือจริงๆมันมีเยอะกว่านี้ครับจริงๆมันมัน
อ๋อ
เหรอฮะ
รุนแรงกว่านี้เยอะเลยครับแต่ว่าโดย
อ๋อ
อืม
ทางทางภาพและบางทีในความเป็นละครความเหมาะสมเราก็ต้องต้องมี
ค่ะ
limit นิดนึงครับ
อืมอืมอืม
อืม
ก็เลยแบบจริงๆแล้วที่ไป research มันมันร้ายแล้วมัน มัน คือมัน on air ไม่ได้ครับ
มันมากกว่านี้
เออ
อื
<laughs> ครับ
เออเออ
มอืมมันมากกว่านี้
ผมมันมากกว่านี้เยอะเลยครับ
เพราะว่าอย่างในมุมของคุณแม่ก็มีแม่
ฮะ
ค่ะ
ที่ไม่ได้คิดว่าลูกตัวเองเป็นอะไร
เออ
จริงๆผมว่าคุณแม่
อืม
สามารถลูก
ก็เป็นนะครับจริงๆแล้วอะครับ
อืม
เออคุณแม่ก็เป็น
อืม
จริงๆนะในเรื่องอะผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ
อ๋อในเรื่องอ๋อคุณแม่ก็เป็นไบโพล่าโรคจิต
เออ
หมายหมายถึงว่าแบบ
เหมือนกัน
คือด้วย
ระดับหนึ่งอะครับ
ระดับหนึ่ง
ระดับของสิ่งที่เราไซโคลูกเรารู้ว่าถ้าเราพูดอย่างนี้แล้วลูกจะ
เออ ค่ะ
ครับ
เห็นใจเราลูกจะทำอะไรให้เรา
ครับ อืมอืมอืม
แต่เราไม่สามารถที่จะสื่อสารกับลูกด้วยเหตุและผลจริงๆเพราะไม่อย่างนั้นลูกลูกจะไม่ไม่เข้า
ค่ะ
อืมอื
ข้างเราเ
เออ
มอืม
พราะว่าเรามีเขาคนเดียว
เออเหมือนมีกันและกันสองคนนะ
เราเราใช่เราใส่ทุกอย่างไปที่เขาหมดเขา
ค่ะ
เขาคือทั้งความหวังความฝันความความที่เราต้องการทุกอย่าง
อืมแล้วจริงๆตัวเขาเองเขาก็รักคุณแม่มากเนาะแม่พูดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมเขารัก
ใช่ครับ
เชื่อหมดใครทำอะไร
อืม
ใช่เขารัก
คุณแม่นี่เป็นเดือดเป็นร้อนอะไรเงี้ย
ครับผม
ก็
ครับ
อืม
ถือว่าเป็นลูกที่ดีแต่เป็นเด็ก
ครับผม
ค่ะ
ไม่ดีของสังคม
ครับใช่ครับ
อืม
<laughs> เราก็
ใช่ครับ
แต่ถือว่าเล่นได้สุดยอดมาก
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ท้ายนี้มีอะไรจะฝากไปยัง
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมไหมคะเพราะคืนนี้นี่ก็จะเข้มข้นอีกเนาะอืมเชิญ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ให้อเล็กก่อนก็ได้ลูก
ครับผมก็ คือหลายคนก็ได้ได้คำชมแบบจากละครของพวกเราเยอะเยอะมากครับก็ต้องขอบคุณครับแล้วก็
ค่ะ อืม
จะบอกว่าแบบ คือตอนที่เราถ่ายทำเรารู้สึกว่าครึ่งหลังอะสนุกกว่านี้เยอะเลยครับคือ
อืม
ใช่
ที่จากวันนี้เป็นต้นไปมันจะมันจะมันแล้วมันจะมันจะ
อืม
dark แล้วมันจะ สะเทือนใจกระแทกใจของเรามากกว่านี้อีกเยอะเลยครับ
อืม ค่ะก็ต้องต้องขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับ
ค่ะ
feedback ของของละครเรื่องนี้นะคะแล้วก็อยากจะฝากไว้นิดนึงว่าสำหรับในมุมของลินดาเนี่ยบางทีเราก็มีบางแวบที่เรารู้สึก เห็นลูกเราเราเราผิดลูกเราร้องอ่อนแอกลับมา
อืม
เราก็มีแวบนึงแต่อยากจะให้แบบในมุมของคุณแม่คือ อย่าไปใส่ทุกอย่างอย่างที่เราอยากได้ให้กับลูกเพราะคนที่เจ็บที่สุดก็คือเราแล้วก็ลูก
อืม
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 สิ่งหนึ่งที่ที่จะได้จากละครเรื่องนี้ก็คือในเรื่องของความเป็นพี่เป็นน้อง แล้วก็ความเป็นครอบครัวจริงๆ
ค่ะ
เพราะว่าฉะนั้นดูแล้วฝนเชื่อว่ากระแทกใจคนดูกลับมาแน่นอนค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
อืม
และอีกบทบาทที่อยากจะดูคือเมื่ออเล็กซ์เนี่ยเข้าปะทะกับจ้าจ๋าเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ครับ
อืม
โอ้โหขนลุกอะบางที
ผม
ค่ะ
ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
นะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ก็เป็นละครที่น่าดูจริงๆนะครับอีกหนึ่งเรื่องนะครับทางช่องสามพุธและพฤหัสบดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรารีบพักครับช่วงหน้าเรากลับมานะครับในตะลุยกองถ่ายวันนี้เรามีคิวบิดกับดาวเคียงเดือนนะครับส่วนเก็บตกวันนี้พบกับคุณโอ๊คนิธินาถครับ